AF5
อย่างนัททิวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะเห็นภาพน้องคือเป็นแบบเหมือนเด็กๆร่าเริงแบบว่าก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่จริงไม่มีคนทราบมาก่อนว่าน้องเนี่ยทุกเวทีที่ประกวดในโรงเรียน ต้องมีชื่อนัททิว ทุกครั้ง จะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่เคยเกี่ยงคือน้องประกวดหมดประกวดทุกเวทีแต่
ไล่ล่า
เหมือนว่าทางครอบครัวค่ะไม่เห็นด้วยคือไม่ชอบเลยเรื่องร้องเพลงเรื่องประกวดอะไรเงี้ยน้องก็เลือกที่จะเข้าไปอยู่ชมรมแซกโซโฟนเพื่อที่ให้ตัวเองได้อยู่กับดนตรีให้มากที่สุด
ให้ใกล้เขาไว้
ให้ใกล้มากที่สุดเงี้ยพยายามที่จะอยู่จนพอ AF4 อะค่ะตอนช่วง AF4
A4
น้องเข้ามาประกว
ใช่เจอกันอยู่นะหัวเกรียนมาเลยนะ
ดแล้วก็ใช่แล้ว น้องประกวดโดยที่แม่ของเพื่อนพาเข้ามาประกวดด้วยไม่ใช่ว่าที่บ้านตัวเองพาเข้ามา
ซึ่งเป็นรุ่นของ AF4 คือรุ่นของนัท
รุ่นนัทใช่ครับ
แล้วน้องเข้ามาประกวดโดยที่แบบความรู้สึกของตัวเองคือพกความมั่นใจมาเต็มร้อยแล้วก็เหมือนกับตัวเองแบบต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยติดเข้ารอบ50คนแล้วตกอันดับตกรอบ
แป้วไหมอ่ะ
กลับบ้านด้วยความรู้สึกร้องไห้ตลอด
อ๋อเหรอ
เวลาแต่ ในรถ ที่แบบพ่อแม่ตัวเองมารับอะพ่อแม่หัวเราะกันเฮฮา
แต่เขาร้อง
แต่เขาร้องไห้
โอ้โห
คือทั้งร้องในใจด้วยทั้งร้องออกมาด้วยว่า เจ็บใจที่ตัวเองทำไม่ได้ พอปีต่อไปก็ความฝันยังไม่จบก็เข้ามาประกวดต่อ สรุปว่าได้ จนวันหนึ่งที่ตัวเองยืนอยู่บนเวทีแล้วมองย้อนลงไปข้างล่างเจอพ่อกับแม่นั่งปรบมือเงี้ยนั่นคือสิ่งที่น้องภูมิใจที่สุดตั้งแต่มีมา
นี่คือการล่าฝ่าฝันจริงๆเห็นป่ะเห็นไหมมันชัดเจนมากเสร็จแล้วก็มาถึงปีที่ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับอ๋อต้องหน่อยต้องหน่อย
สำหรับซานิ
อ๋ออยู่ได้อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วแล้ว
อยู่นี่
ไม่ต้องพูด
ก็มาถึง
ตายแล้วอ่ะ
แทนใช่ไหม
AF6 ซานิอ่ะ
AF6 อย่างหนูเนี้ยชีวิตหนูคือทุกคนจะทราบว่าหนูเล่นดนตรีในผับ ครูคนแรกของหนูคือวงดนตรีวงเพื่อน ที่จับเด็กคนหนึ่งที่ร้องเพลงประมาณหนึ่งไม่ได้เก่งมากขึ้นมาอยู่บนเวทีในผับ แล้วเวทีนั้นเป็นเวทีที่สอนให้หนูเป็นนักร้องจนถึงทุกวันนี้
กี่ขวบตอนนั้นอ่ะ
18
18มันอยากร้องไหมวันนั้นอ่ะ
อยากมากค่ะ
เหรอ
แต่ร้องไม่เพราะเลย
แต่มันก็อยากใช่ไหม
แต่อยากมากค่ะ
อะไรที่ทำให้เธออยากอ่ะซานิ
หนูไม่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยซ้ำนะคะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนว่าทุกครั้งที่หนูขึ้นเวทีเนี่ย พอหนูไม่มีความมั่นใจแต่สิ่งที่หนูคิดทุกครั้งคือหนูศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำเสมอ
โอ้โห
หนูมักจะเชื่อว่าถ้าเราขึ้นเวทีไม่มีอะไรทำให้เราตายได้ยกเว้นตัวเราเอง
โอ้โห
เท่านั้น มันเลยทำให้ ความรู้สึกในเวลาที่หนูร้องเพลงหนูไม่เคยคิดเรื่องคนข้างล่างคิดเรื่องกรรมการคิดทุกอย่างที่อยู่รอบข้างหนูหนูทิ้งหมดเลยแม้กระทั่งหนูมีเรื่องเศร้าอยู่
ไม่เอา
ภายข้างหนูก็ไม่เอาขึ้นมา
หนูจะร้องแต่เพลงของหนู
ใช่
หนูจะอยู่กับมันตรงนั้น
ใช่ค่ะ
หนูเคยคิดไหมว่าหนูจะชนะ
ไม่เคยอ่ะ สาบานว่าให้ชีวิตนี้แบบหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะยืนจนถึงทุกวันนี้
มหัศจรรย์ไหม
หนูคิดแค่ว่า หนูเคยฝันแค่ว่าหนูอยากเป็นนักร้องในผับยืนอยู่บนเวทีผับเนี่ยคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดในชีวิตหนูละ
ไม่ว่าคนมันจะกี่คนก็ตามไม่ใช่ว่าอย่างทุกวันนี้ไปบางที่นี่มันเป็นหมื่นน่ะ
ใช่ค่ะ จากแต่ก่อนเนี่ยคนนั่งอยู่2โต๊ะ พอหนูขึ้นร้องทุกคนเดินออกก็มี แต่หนูยืนอยู่ตรงจุดนั้นได้เพราะหนูรู้สึกว่าไม่สำคัญว่าหนูจะร้องให้ใครฟังหนูร้องให้หัวใจหนูฟังเฉยๆ
โอ้
ชอบคำนี้จริง
เฮ้ย
โดนมาก
คุณรู้ไหมเนี่ยผมคุยกับพวกคุณวันนี้ผมอยากให้คนดูทางบ้านให้เข้าใจ บางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยเข้าใจว่าลูกมันมีฝันแต่ฝันอาจจะไม่เหมือนกันบางคนลูกอาจจะเป็นนักกีฬาจะทำโน่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขามีความฝันและมีความมุ่งมั่นจริงๆเนี่ยน่าสนใจนะฮะน่าสนใจที่ว่าจะผลักเข้าไปตรงนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตดิจิตอลเรื่องแรกของไทยเราที่เป็น 3D
ใช่
เป็นทั้งดิจิตอลเป็นทั้ง 3D เพราะฉะนั้นการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้สร้างเลยบอกว่าท่านต้องไปดูในโรงซึ่งทำอย่างนี้ได้เท่านั้น
เท่านั้นใช่ครับ
นี่คือจุดประสงค์ของผู้สร้างผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะถ้าจุดประสงค์มันเป็นจุดประสงค์อื่นเช่นจุดประสงค์ว่าเฮ้ยทำไม่เป็นไรฉายมันทุกโรงเลยอยู่ตรงไหนก็ได้ใครก็ดูได้หมดคนละจุดประสงค์ จุดประสงค์ของการสร้างหนังเรื่องนี้อยากจะสร้างหนังที่เป็นประวัติศาสตร์ของหนังไทยคือเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตดิจิตอล 3D 3 มิติเนี่ยเรื่องแรกของไทยและดูในโรงนั้นเท่านั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเข้าไปในโรงซึ่งก็คงมีไม่กี่โรงทั่วประเทศ
ใช่
อืม
จริงไหม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วก็ต้องฉายในระบบนี้ด้วยแต่เข้าไปมันจะชัดแจ๋ว
ใช่ครับ
มันจะเห็นพวกคุณ
มาก
ใช่ครับมันจริงๆแล้วมันเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆครับ
ฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็น 3D ค่ะ มันคือมันไม่ใช่ D เดียวมันเป็น D D D
ดี ดีดี
มาขอร้องขอร้อง อย่าทำแบบนี้ไม่ใช่บางอย่างไม่จำเป็นต้องเล่นก็ไม่ต้องเล่น
ผมกำลังจะบอกว่าไอตอนซ้อมกันเมื่อกี้ทำไมมันฮาเนี่ย พอมันเล่นจริงมันไม่ค่อยฮาเลย
ทำไมมันดูดีเลย์อะไรข้างหลัง
รู้สึกแอร์ดังไงไม่รู้
มันคนละ 3D อย่างนั้น
นี่
ค่ะ
แต่ว่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดผม
ครับ
คำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งที่จะถามว่าจริงๆภาษาอังกฤษมันบอก Confession of the Winners มันแปลว่าคำสารภาพ
สารภาพ
จริงๆมันเป็นเหมือนสิ่งที่เราจะบอกให้รู้ว่ากว่าฉันจะถึงวันนี้มันเป็นอย่างนี้ ผมจะถามคำถามนี้ไล่จากคนล่าสุดตรงนี้ก่อน วันนี้ฝันคุณเป็นจริงหรือยัง
ฝันหนูเป็นจริงแล้วค่ะ เป็นจริงแล้วที่หนูได้ยืนอยู่บนเวทีได้ยังได้ร้องเพลงอยู่ทุกวันนี้นี่คือสุดยอดแล้ว
ผมถามว่าการล่าการฝ่ากว่าจะมาถึงฝันตรงนี้คุ้มไหม
คุ้มค่ะ คุ้มมากหนูใช้เวลา8 ปีกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้
ครับ คุณครับวันนี้ฝันคุณเป็นจริงหรือยังนัด
เป็นจริงแล้วครับแต่ว่า น่าจะบอกทุกคนเสมอว่าฝันของนัทมันไม่ใช่ภาพนิ่งนะครับ คือนัทฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องแล้วพอได้เป็นนักร้องแล้วมันจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นคือเราต้องเป็นนักร้องที่เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆ นี่คือความฝันที่มันยังดำเนินต่อไปครับ
ตั้งแต่ตอน 11 ขวบตอนนั้น
ตั้งแต่ 11 ขวบ
จนมาถึงตรงนี้มันคุ้มไหมกับการล่าการฝ่ามันมา
ใช่ครับ ไม่ต้องถามเลยครับคุ้มมากครับ
อ้าวขอโทษที่ถาม
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไม่ใช่
เขาหมายถึงว่าไม่ต้องนึกถึงเลยฮะมันคุ้ม
มันคือแบบว่า
มันแบบว่าคำ
อยู่แล้ว
มันไม่มี
คือเป็นภาษาอังกฤษมันเท่ไงภาษาอังกฤษเวลาบอกว่าไม่ต้องถามท่านนี่เลยแต่พอเป็นภาษาไทยเข้าใจไหมคือเขาอยู่เมืองนอกนานไงแปลภาษามาไงนึกออกไหมว่าเอาจริงๆในภาษาอังกฤษมันเท่มากเลยไม่ต้องถามเลยแต่พอภาษาไทยมันเอายุ่งเหรอยุ่งก็กลับเลย ยุ่งก็กลับก็ได้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะโอเค
ถ้าต่อยมาถามแล้วใครจะ
ถามก็ได้ครับ
โอเค
เอาไปถามล่ะครับ
โอเคมันคุ้ม
คุ้มมากๆครับ
มันคุ้มมากๆมาที่คุณแล้วตุ้ย
ไม่ต้องถามเลยครับ
โอเค โอเค
ก็คือด้วยผมได้ทำงานหลายอย่างในวงการบันเทิงตลอดระยะเวลา4 ปีกว่านี้คือแบบ ถ้ายกมาสักงานชิ้นหนึ่งอย่างเช่นละครบทบาทละครเงี้ยผมก็จะเป็นอะไรที่พยายามไม่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะไรเงี้ยต่อให้ผมเล่นหนังเล่นละครมาตั้งกี่เรื่องผมก็ยังคิดว่า ผมยังด้อยอยู่นะผมต้องพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ เพื่อเป็นการไม่ให้ลืมสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นมาก่อนเนี่ย มันจะได้ทำทุกอย่างในณวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
มันคุ้ม
คุ้มมากๆครับ
มันคุ้มมากๆในการล่าในการฝ่ามาและฝันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจริงแล้ว
ครับ
แล้วท่านผู้ชมนะครับ ท่านคิดว่าท่านเป็นคนมีฝันหรือเปล่าและท่านล่ามันแท้จริงแค่ไหนทุกๆวันนี้ท่านฝ่าฟันกับอะไรบ้างและการที่ท่านต้องฝ่าฟันกับบางสิ่งบางอย่างทำให้ท่านหยุดชะงักทำให้ท่านเลิกลามันไปเลิกลาในการทำนะฮะแต่ใจมันไม่เลิก บางคนเลิกลาในการทำอย่างนั้นไปแล้วแต่ใจมันยังหวนคิดอยู่ทุกวันทุกเวลาที่มันกลับมามันสร้างรอยแผลให้ตลอดเวลามันสร้างรอยแผลให้ตลอดเวลาแต่ฉันเลิกแล้วท่านยังเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่า ลองกลับไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วลองถามตัวเองว่าจริงๆคนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มันต้องผ่าน3คำนี้แน่นอนมันต้องผ่านการล่าผ่านการฝ่าแล้วก็ต้องไปให้ถึงฝันให้ได้ Confessions of the Winners ครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับทั้ง 3 ท่านที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ บุคคลซึ่งแสดงภาพยนตร์คอนเสิร์ตดิจิทัล 3 มิติเรื่องแรกของประเทศไทย ถือว่าเป็นหนังประวัติศาสตร์ของประเทศไทย อีกไม่กี่วันจะเข้าแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกซ้ำกันอีกครั้งเวลาหนังไทยมาออกรายการทุกครั้งพูดอย่างเต็มปากเต็มคำได้ทุกครั้งเลยครับว่าอุดหนุนหนังไทยเถอะครับอุดหนุน และเรื่องนี้คุณต้องไปดูตามโรงดิจิทัลจริงๆใช่ไหมฮะโรงที่เป็นขาย
ใช่ครับ
3D ได้จริงๆนะฮะอันนี้ก็อาจจะจำกัดโรงนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วละครับว่านี่คือความประสงค์ของผู้สร้างผู้สร้างต้องการความยิ่งใหญ่อลังการจริงๆไม่ได้ต้องการว่าฉายตรงไหนก็ได้นะครับก็ต้องขอโทษพี่น้อง ในบางจังหวัดในบางที่จริงๆที่เป็นแฟนเขานะฮะก็คงจะต้องยืดเวลาฉายกันยาวๆหน่อย ให้พี่น้องก็ได้มาดูก็น่าจะฉายสักประมาณ7 ปี
ครับผม
13 วันอะไรอย่างนี้นะ
นานไปครับ
นานไปนานไปนิดโอเคครับ
ครับไม่ต้องนานขนาดนั้นครับ
ไม่ต้องนานขนาดนั้นก็ได้นะครับเอาละครับ
ครับผม
บอกกันอีกครั้งหนึ่งยิ่งใหญ่จริงๆฮะและน่าชมจริงบอกตรงนี้เลยขอบคุณคุณทั้ง3คนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณมากๆแต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะเขายังไม่ได้ไปไหนนะมาทั้งทีผมจับร้องเพลงนะฮะดีไหมฮะร้องเพลงอะไรดีผู้ใหญ่ลีกับนางมาอะไร
ะ
ไม่มีนะฮะไม่ใช่ร้องเพลงของเขานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับความยิ่งใหญ่ของคุณจริงฮะ
ไม่มีครับ
ในเวลาที่เรา หมดหวัง เหน็ดเหนื่อยบนทางที่เดินมาไกล แสนไกล ด้วยมือของใครคนหนึ่งที่รักและหวัง ดีอาจทำให้เราลุกเดินก้าวต่อไป
ในบางคราวที่เรา สับสน อยากมีใครสักคนเข้ามาหา กัน แค่เพียงถ้อยคำคำหนึ่ง จากคนที่เห็นใจ ไม่มีเสียงใด ดีเกินกว่าคำนั้น เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลังปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป
สู่ทางที่สวยงาม
ในบางทีที่เรา ขัดแย้ง อาจหมดเรื่องแรงและทำให้มีน้ำตา แค่ลองตั้งต้นกันใหม่เปิดใจและรับฟัง ให้ความเข้าใจ เป็นทางแก้ปัญหา เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลังปาฏิหา ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป สู่ทางที่ดี
เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก่อพลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจ
ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป แค่เพียงความห่วงใย ที่เรามอบให้กัน ก็พลัง ปาฏิหาริย์ในหัวใจ ความรักเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้โลกเคลื่อนไหว พลังแห่งรักจะพาเราไป สู่วันที่สวยงาม